แก้วนี่
จ้ะ ไปรินน้ำแม่
สาธุสาธุ
ปู่ย่าตายาย
สาธุ โอกาสะ โอกาสะ มือทั้ง 10 นิ้วนี่ลูกจะขอยกขึ้นวางคิ้ว ตั้งธูปและเทียนทอง ลูกจะขอกราบบูชาเทพาและอารักษ์คุณพระภูมิเจ้าที่ แม่พระธรณี พระคงคา พระเจ้าคิง เจ้าไร่ เจ้าไข่ เจ้านา เจ้าคูก เจ้าป่า เจ้าห้วย เจ้าคลอง เจ้าหนอง เจ้าน้ำ ทั้งกองกกกองกา ทั้งเจ้าลัวนายเลียว หมวดไข่นายครึ่ง เสมียนทองดำ ปลัดทองดี ทุกผู้ทุกคน ปู่ม่วงปู่แป้น พญาร่มเขียวร่มขาวก็ดี วันนี้ฤกษ์งามและยามดี เศรษฐีพญาวัน ลูกในบ้าน วานในเมืองได้มาเลี้ยงโลงในวันนี้ ก็ขอให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าลัวนายโลงทุกผู้ทุกคนจงมารับเครื่องเซ่นสังเวยของลูกของหลานหวานในเมือง ใส่ครบทุกผู้ทุกคนเด้อ ทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งซ้ายทั้งขวา ปู่ย่าตายาย ทั้งหน้าทั้งหลัง ตายเก่าตายใหม่ ลูกหลานไม่รู้จักหน้าคาชื่อ ก็ให้เรียกเอิ้นเชิญวานกันมา เรียกกันมาให้ครบหมู่ กูกันมาให้ครบพวก มากินอยู่กูวายกับลูกในบ้านหวานในเมือง กินแล้วก็ให้เขาอยู่ดีมีสุขสนุกสนาน อย่าอดอย่าอยาก อย่ายากอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร แต่วันนี้ต่อไปให้ของให้เราบ้องทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกหลานบ้านนี้ด่านนี้ทำงานกิจการใดๆ ก็ขอให้สำเร็จด้วยทุกผู้ทุกคน ข้าพเจ้าจะทำกิจงานประการใดในวันนี้ก็ขอให้คล่องให้แคล่วเด้อ เอาข้าวสารเรียกปู่ย่าตายายเด้อ พ่อเฒ่าเจ้านาย เทพาอารักษ์ทุกผู้ทุกคนมากินมาอยู่กับลูกกับหลานเด้อวันนี้ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแรงทีเดียว กินมาเด้อ เรียกเอิ้นเชิญบ้านกันมาให้ครบทุกผู้ทุกคน ทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งซ้ายทั้งขวา
ให้หลานยืนเป็นทุกคนนั่นแหละ
ผู้ทุกคนมากินอยู่ผู้วายตาลูกหลานตาวันนี้ขึ้นปีใหม่ให้เด้อ
พ่อเฒ่ามี พ่อเฒ่าอยู่มา
เอามโหรีปี่ซอมาช่วย อยากให้ปู่ย่าตายายสนุกสนานก็เล่นกันเด้อ
เจ้าหลงขาวของขวดของตา
ให้อยู่ชุ่มกินเย็น คนอยู่ไกลอยู่ไกลก็เดินตาม
หาคนทรงแล้วเขาก็หาซะวันนี้ วันนี้มีมโหรีแล้ว ใครที่เขาได้ก็ให้หามาให้เขาดู
จ้ะ ถ้าชอบรำก็ทุหมอนรำเด้อ
ลูกบอกลูกคนไหนหลานคนไหนที่จะเป็นคนทรง
ถ้าจะรำก็ทุหมอนรำก็คักกันเด้อ หิ้วก็คักคัก ถ้าไม่ทุไม่รำให้หรอกนะ
กินอยู่หัววายกัน ลูกหลานทุกคนทุกคน
จ้า เรียกกันมาทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ
เขาดวง ของมันจะมีก็มากินได้ทุกคนทุกคน แม่เอ้ย แม่ทำมา แม่ใช้
ปู่ม่วงปู่แป้นเรียกมา ผู้มีผู้อยู่ เจ้าหลวงสกัด พญาร่มขาวร่มเขียว ปู่ปุ้ยเจ้าถนน ปู่ทวดมหาเสน่ห์
ไหว้กับลูกกับหลานกันทุกคนทีเดียวเด้อ ปู่ย่าตายาย เจ้าพ่อเฒ่ามีงัวหมู พ่อเฒ่าอยู่งัวหมาก พ่อเฒ่าหลวงสกัด เรียกพี่เรียกน้อง เรียก
มา เรียกมาทุกคนทุกคนนั่นแหละ
สองทั้งท่าน ทั้งสองฝักสองฝ่าย มากินอยู่กูวายกับลูกกับหลานซะทุกผู้ทุกคน
กินแล้วก็สนุกสนาน ให้โชคให้ลาภลูกหลานซะ
ให้แม่ทิพย์แม่เทียมก็มาซะทุกผู้ทุกคนทีเดียวเด้อ
ถูกรางวัลที่ 1 สักทีเนาะ
ได้สัก 12 ล้านนี่ก็เอาดอกนา
แกแบ่งฉันสักล้านเด้อ
เนาะ
รู้วันแกก็มาเนาะ แกมาน้ำมาไว้มา
เด้อ อยู่ดีมีแรงกันทุกคนทุกคน ไม่ว่าไกลว่าไกลเด้อลูกเด้อ ยังไงหน่อย หายยังมือมึง
เจ็บละ เจ็บละ
เฒ่า เฒ่าเอาไอ้
บ่เอาไอ้ดอกลูก
เอานี่เนาะ นี่เนาะ
เออ กูดีใจเว้ย
ดีใจ
เอาขวดใหญ่เลย
อะไรแนว
เอาสีซะเนาะนี่เนาะ
ไอ้แนวนี่กูก็อยากลองดึกลงเว้ยเนาะ
ซองนั้นเต็มมันมาหาย
เออ เออ ให้มันมาดีเนาะ เออ ให้อยู่เย็นทีเดียว นอนหลับให้ได้เงิน นอนตื่นให้ได้เงินพัน
เนาะ
เอาสีเนาะ
อ๋อ เปิดยากว่าที่ได้หลายล้าน
เอาไว้เนาะ
ชิมสี ชิมสี
มึงอย่าลิ้นหมากหลาย
เห็นของใหม่เนาะ หอม
ๆ ทาแป้งก่อนเถอะเว้ย กูก็คนงามเว้ย
จ้า
แหม
ทาแป้งจังนี้เนาะ
ไม่เอา
เอาพญาลงสองมันเถอะลูก ขนาดมันติดสายมันติดนั่น
พ่อเฒ่าในโรงเลยต้องมายับลงก่อนลูก เอ้ย มา
ขอไฟแช็กหนึ่งเป็นไอ
เราเนี่ย
โอ้ย ไฟก็
ไหนมิ
จำเพาะเจาะจงเลยวันนี้เนาะ
แก้วขนมก็มี
แก้วมาจาก
ไปเจอ
อ่ะนั่ง อ่ะนั่ง
นี่ทำนี่
อันนี้ไป อันนี้ไปให้แก
อันใหม่เลย อันใหม่
อันใหม่เลยจะได้
ก็ลองอันใหม่ดิ
ของมัน
เนาะ เออ ไอ้จะกูกินอันเก่า กูก็ลอง พวกมึงยังลองดีกัน
แม่อ้อ มานั่งทางนี้ค่อย ยาย ขาไม่ดีแม่
เออ
เขาท่าไหมอันนี้
นั่งบ่ได้
โอ้ หอมดีดอกเลยเฮ้ย
นี่
เออ หอมดี
หอมดีอีกแหละ ทุกปีมันไม่ค่อยหอมเนาะ
เออ ก็รู้เลยลูก ปีนี้มันคนไม่มาก็ช่างเถอะ เดี๋ยวมันก็มาหลาย ซ้ำนี่ก็มาเป็นลูกหลาน บ่เฒ่าเป็นคนไม่อยากก็คือ ได้ยามเป็นอายุบ่ติดเลยครับ
อย่าให้คุย คุยไม่ได้ดอก ยามันดับ
ยาคุยไม่ได้ ยาคุยไม่ได้
แหม ต่อม้วนใหญ่เลยเนาะ
อันนี้ก็ม้วนใหญ่
โอ้ เอาม้วนใหญ่แล้ว ลูกหลานจะได้อยู่ชุ่มกินเย็นได้รวย
เด้อ พวกมึงทำมาก็ให้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อลูกเด้อ อย่าอดอย่าอยาก อย่ายากอย่าจนทีเดียว ให้มั่งมีสีสุขไปหน้า เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีลูกเด้อ เออ ให้กินได้อยู่แล้วก็ให้อยู่ดีมีแรง
โอ้